แต่เหมือนไม่มีหัวเลยว่ะ เหมือนไม่มีหัวเลยครับทุกๆคน ไม่กระดิกด้วยครับไม่ขยับเลยครับผม ไอ้เหี้ยหาย ไอ้สัตว์ ยังไม่ทันเปิดไฟเลยหายแล้วครับ
ไร้หัว ผับร้างสยองขวัญ
กรวดน้ำให้ด้วย
ณหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องเล่าแนวผีสยองและบอกต่อกันออกมาอย่างมากมายและทำให้ผู้คนที่เข้าไปลองของจำนวนมากต่างยกทัพแห่แหนกลูกันเข้าไปทั้งที่เปิดไฟสว่างโล่แต่ก็ต้องร้องโอ้ตกใจกันเสียงหลงและวิ่งกันอุตลุดและต่างก็บอกกันว่าที่นี่ผีดุตะมุตะมิ บ้างก็เจอเข้ากับเสียงของผู้หญิงบ้างก็เจอเข้ากับชายปริศนาที่ชอบออกมาโผล่ยืนตามจุดต่างๆในความมืดแต่ทว่าชายผู้นั้นไซไร้ซึ่งศีรษะ บ้างก็เจอเข้ากับกลุ่มเงาวิญญาณประหลาดปริศนามากมาย
กว่า ทุกๆคนครับ กระเป๋าสตังค์ วัยรุ่นท่านใดลืมกระเป๋าสตังค์ไว้นะครับผมตรงนี้มาแจ้งได้นะครับผมแจ้งความจำนงที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับผม โอ้โหอลังการงานงอกครับ ใหญ่มากเลยครับอุ้ย เสียงอะไรวะ พี่ชาย เดี๋ยวให้สิบล้อชนซะเลยเนี่ย ตรงที่เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดนะครับผมตรงนี้ น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับผมเท่าที่ผมมองนะครับตรงนี้เหมือนจะมีประตูใช่ไหมครับผม เราน่าจะต้องทะลุประตูตรงนั้นไปนะครับทุกคน ใช่ครับ อันตรายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับทุกท่าน เท่าที่ผมเห็นนะครับคล้ายกับว่า อันตรายจริงๆครับในจุดนี้นะครับทุกคน หลังคาเมทัลชีทแบบนี้นะครับผมใกล้หล่นทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีลมกันโชกนะครับผมแล้วหล่นลงมาจากความสูงนะครับบวกกับน้ำหนักของตัวแผ่นสังกะสีนะครับผมเฉาะเข้าที่หัวนี่ เอาเรื่องเลยนะเนี่ย คอขาดได้นะครับตรงนี้นะครับผม สวีดัสสวัสดี เรามวลหมู่ผู้ผีทั้งหลาย เหมือนมีเสียงตอบกลับครับตอนแรกไอเราก็คิดว่ามันคือเสียงแอคโค อันตรายมากนะครับผมพร้อมหลุดพร้อมหล่นเลยครับ ทั้งนั้นเลยครับเต็มไปหมดเลยครับผม ฮัลโหล เจอกระเป๋าอีกแล้วครับ ใครแอบนัดมาส่งอะไรกันหรือเปล่าเอ่ย กระเป๋าอย่างเยอะครับทุกคน อุ้ยมีเห็ดหลินจือด้วย มีเห็ดหลินจือด้วยครับทุกท่าน อือหือเอาแล้วเว้ยเฮ้ย ไอป่าตรงนี้แหละครับที่เขาล่ำเขาลือกันครับ เจอยันคนนั่งอยู่บนต้นไม้ บ้างเจอผีอยู่ในห้องน้ำเขาบอกว่าด้านหลังจะมีห้องน้ำครับทุกคนในตำนานเรื่องเล่าสยองนะครับทุกท่านเขาบอกว่า ตรงจุดที่น่ากลัวนั่นก็คือตรงจุดที่เป็นป่าด้านหลังแล้วก็บริเวณห้องน้ำสยองขวัญ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เหล่านักลองของนะครับมักจะมาเจอผีบ่อยมากนะครับแล้วก็จะชอบวิ่งกันบริเวณนั้นไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะสภาพเละมาก ตอนนี้เรา เฮ้ย เราเจอกับเสื้อผู้หญิงครับทุกคน เจอแล้วครับ นะ โอ้โหชักโครกมาอยู่ในตรงนี้วะเนี่ยแล้วจะขี้ยังไงวะ เฮ้ย ทุกทุกคนครับ เฮียหันมาเจอพอดีเลย ไอ้เล็กแล่ จะว่าเป็นของคนตัดไม้ก็ยังไงอยู่นะครับผมนะถ้าเป็นของคนตัดไม้ผมว่า เขาก็น่าจะเอาไปด้วยนะครับผมนะเพราะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินนะครับทุกคน หรือบางครั้งอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับผมหรือใครบางคนหรือคนบางกลุ่มต้องการที่จะขู่ผมหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกท่าน มีคนหรือมีผีอยู่หรือเปล่าครับ จะผีจริงผีปลอมก็ได้นะครับ ข้างในมีคนไหมครับพี่ ขี้อยู่หรือเปล่าครับ ตกใจนึกว่าออกมาหาย ถ้าออกมาหายนี่ก็ต้องระวังหัวนะครับผม ดูจากแรงนะครับนะ ปักเข้าไปเยอะมากเลยแสดงว่าต้องเป็นคนที่มีแรงค่อนข้างที่จะดีนะครับผม นะ มา เรียบร้อยแล้วมึงเอ้ยคันเนี้ย เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวชาชาเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว มีกระเป๋าอีกแล้วครับ กระเป๋าอย่างเยอะเลยครับทุกคน เชี่ยขวดน้ำยังใหม่อยู่เลยครับทุกท่าน ขวดน้ำไม่ถึงอาทิตย์ครับ ซูลูกุยฮันตู อ่ะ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  เหมือนมีการทดลองวิทยาศาสตร์ครับทุกท่านนะ ดองเห็ดหลินจือไว้ครับผม ทุกทุกคนครับ เจออาคารครับผม <coughs> เดี๋ยว ฝากพลาไว้เดี๋ยวนะครับผมแล้วค่อยเลี้ยวมาเอานะครับทุกคน อุ้ยไอ้นั่นแม่งแรงเยอะกว่าผมอีกอะแป๊บนึงนะ โอเคฝากไว้ก่อน อือหือ <coughs> เอาไหม ใคร ไอสัตว์เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมีคนกระโดดน้ำครับ พี่ชาย <coughs> ขึ้นมาได้แล้วพี่ชายเดี๋ยวจระเข้แดกนะ บ่อน้ำแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน <coughs> ไฟอะไรไกลๆวะ เฮ้ย ทุกๆคนครับ ด้านในอาคารเหมือนมีอะไรบางอย่างครับผม แสงแสงไฟเมื่อกี้ที่เราเห็นน่าจะเป็นแสงไฟจากถนนนะครับ ที่ไกลออกไปนะครับผมชุมชนฝั่งนู้นนะครับ หืม อะไร หูย หมอนข้างสมัยหนึ่งครับทุกท่าน เหมือนเราเจอกับ จอมปลวกอลังการครับทุกท่าน หืม เด็ดหัวไปก่อนเลย เจอขวดน้ำเต็มไปหมดเลยครับทุกคน อาจจะเป็นของคนตัดฟืนหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงดังจากในบ้านเฉย แป๊บนึงครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างหวั่นไหวอยู่ในบ้านครับทุกคน เฮ้ย ทิชชู่อันนี้ไม่น่าจะถึงสองอาทิตย์ครับ ว่าแต่ว่าทำไมทิชชู่มาอยู่ตรงริมตลิ่งครับทุกท่าน เอาแล้วเว้ยเฮ้ย เสื้อแจ็คเก็ตอันนึง เสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งตัว กางเกงหนึ่งตัวอ้าวแล้วแล้วคนไปไหนวะแล้วไม่ใส่กางเกงกับเสื้อกลับหรือไงวะ อย่าบอกนะ ว่าคนอยู่ตรงนั้น ไม่นะอ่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 ะ หูยใครมาเตะต้นไม้เล่นวะเนี่ย น่าจะมีคนแอบเข้ามาเตะต้นไม้เล่นครับทุกคน แม่งโหดมากเลยครับ เจอกางเกงอีกแล้วครับ หูยอันนี้เฟี้ยวครับทุกท่าน แต่ไม่ขอเอากล้องจับแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวถูกเรียกไปปรับทัศนคตินะครับผมเราจะไม่ถ่ายดีกว่านะครับ เฮ้ย กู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  ไอสัตว์เอ้ยเฮียนเฮียอะไร หืม มึงใจเฮียนมึงขออนุญาตเขาหรือยัง เฮียแต่เหมือนไม่มีหัวเลยว่ะ เหมือนไม่มีหัวเลยครับทุกคน ไม่กระดิกด้วยครับ ไม่ขยับครับทุกท่าน ไม่ขยับเลยครับผม เปิดไฟ เปิดไฟแม่งเลยครับทุกคน ไอ้เหี้ยหาย ไอ้สัตว์ ยังไม่ทันเปิดไฟเลยหายแล้วครับ เฮ้ย แม่งวาร์ปไปเลยครับทุกท่าน สัตว์กูยังไม่ทันกดเปิดไฟเลย หยังวะ ไอ้เล็กแล่แป๊บหนึ่งครับทุกคน ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือนะครับ เฮ้ย เหมือนผมเจอกับ ที่นอนครับทุกคน พี่ชาย พี่ชาย ข้างบนปะวะ เฮ้ย ข้างบนมีเสียงครับ เฮ้ย ทุกๆคนครับ สามสิบเอ็ดครับบี เด็กน้อยเลย อันนี้เด็กน้อยเลยครับทุกท่าน ใครอะ เฮ้ยเหี้ยเสียงดังเฉยเลย ยกทรงไหนมาอยู่บนดาดฟ้าวะเนี่ย โอ้โหทุกทุกท่าน ไอ้เล็กแล่ แน่นเลยครับ มียันยาแก้ปวดอะ ไม่มีเสียงเลย แต่มีเตียงครับ ทุกๆคนครับ ไอ้เล็กแล่ เดี๋ยว เราเจอกับหลับเต็มตื่นผื่นเต็มตัวฮึบ ข้างในแม่งโคตรเฟี้ยวเลยครับทุกท่าน นี่ครับ ฮาเลมเลยครับทุกคน หูย แน่นมากครับแต่เป็นของเก่าหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับทุกท่านสถานที่อาโคจรแบบนี้นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับทุกคนแต่เมื่อกี้ในอินฟราเรดเหมือนคนไม่มีหัวเลยวะ ไอ <laughs> สัตว์ตังก็ไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย กางเกงครับกางเกงในอีกเท่าที่ดูนะครับผมบอกได้เพียงว่าช่วงกลางวันผมว่านะตรงนี้นะครับผมมีการสมสู่กันต่อเนื่องนะครับผมในช่วงกลางวันนะแต่ตอนกลางคืนตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทุกท่านนะจนกว่าเราจะได้เห็นกับตา อ่ะอ่ะก็ตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่าคุณคือผู้ตัดสินนะครับผมข้าพเจ้า God Dragon นะครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ว่า จงจำไว้เลยครับทุกๆคนว่าหนึ่งนาทีที่คุณโกรธนะครับผมนั่นเท่ากับว่าคุณได้สูญเสียเวลาแห่งความสุขไปแล้วหกสิบวินาทีเพราะฉะนั้นหายใจลึกๆนะครับผมปล่อยวางนะครับผมขันติอย่าโกรธนะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกๆคนนะครับผมทำทุกเวลาทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงให้มีความสุขนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้ยั่งยืนนักสักเท่าไหร่หรอกครับผมเพราะฉะนั้นทางที่ดีเรามีความสุขตลอดเวลาดีกว่านะครับผมนะจะได้คุ้มกับการที่เราได้เกิดมาในชาตินี้